ความคล้ายกันระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับบางส่วนก็มองว่าไทยกับฟิลิปปินส์นี่เป็นฝาแฝดกันหรือไม่หลาย ๆ อย่างคล้ายกันมาก ๆ แต่ความเห็นที่โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็บอกว่าแต่ส่วนที่แตกต่างก็คือการอยู่อาศัยในฟิลิปปินส์มีความหนาแน่นมากกว่าไทยเยอะ นั่นแหละคือในส่วนที่แตกต่าง ฟิลิปปินส์เกือบจะเป็นฝาแฝดไทยได้อยู่แล้ว แต่ความหนาแน่นและประชากรที่เยอะไปที่ไหนก็เจอคนมากมายเต็มไปหมด นั่นคือสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบรรยากาศในไทยไปโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ คุณจะพบว่าความหนาแน่นในไทยไม่ได้เยอะเท่าฟิลิปปินส์ขนาดนั้น เรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นของต่างชาติ เดี๋ยวเรามาดูความเห็นไปทีละมุมมองที่พูดถึงความคล้ายกันของไทยกับฟิลิปปินส์กันครับ และส่วนที่แตกต่างคืออะไร ก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับ ขอแนะนำเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยมีให้เลือกหลากหลายสี และก็มีแบบแขนยาวด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการใส่ในช่วงฤดูหนาว สามารถดูที่มุมซ้ายมือด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ อย่างในความเห็นหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับก็บอกว่าประเทศไทยกับฟิลิปปินส์คล้ายกันตรงที่สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่ดูคล้ายกันมากๆ อะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาตินี่เรียกได้ว่าแทบจะใกล้เคียงกันเลย ทั้งสองประเทศด้วยความที่ตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศร้อน ก็คือบรรยากาศแบบร้อนชื้นคือดูคล้ายๆกัน ทีนี้ฤดูกาลก็ดันคล้ายกันอีกในช่วงฤดูร้อนฤดูฝน แล้วก็มีช่วงที่อากาศเย็นๆอยู่บ้าง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆ ทั้งสองนั้นมีชายหาดและเกาะที่สวยงามมากมายคล้ายๆกัน อย่างในฟิลิปปินส์มีเกาะเซบูโบราไค ในขณะที่ไทยมีเกาะพีพีและภูเก็ตที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายคล้ายๆกันทั้งคู่เลย แต่ทีนี้ด้วยความที่ส่วนที่ไม่คล้ายกัน นั่นแหละคือส่วนที่ทำให้ฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นฝาแฝดกับไทยอย่างตรงตัวขนาดนั้น อย่างเช่นปัญหาความสะอาดที่เกิดขึ้นในตัวเมืองใหญ่ แน่นอนว่าในเมืองบางส่วนที่มีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีที่ฟิลิปปินส์มีความสะอาดได้เหมือนกัน แต่ในส่วนที่เป็นโดยทั่วไปนั้นปัญหาความสะอาดมักจะมีมากกว่าไทยเป็นเท่าๆตัว เนื่องด้วยจากจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น จะเห็นได้ว่าพื้นที่หลายแห่งในตัวเมือง นั่นแหละคือความแตกต่างเลยสำหรับฟิลิปปินส์กับไทย ในไทยจะเห็นได้ว่าการจัดการเรื่องของสุขอนามัย รวมไปถึงการเข้าถึงทางการแพทย์ การเข้าถึงทางด้านบริการสุขภาพ นั่นคือส่วนที่ไทยทำได้อย่างแตกต่าง สิ่งนี้นักท่องเที่ยวอาจจะมองไม่เห็น อาจจะมองเห็นเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ความแตกต่างจะแสดงให้เห็นก็ต่อเมื่อคุณเป็นผู้อยู่อาศัยจริงๆ ทีนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกว่าผมเคยเกือบที่จะไปที่ฟิลิปปินส์แล้ว แต่ผมเลิกตัดสินใจที่จะไปฟิลิปปินส์เพราะว่ามีการถูกพูดถึงว่ามีเรื่องปัญหาของความปลอดภัยตามเขตชุมชนแออัดมากกว่า เรื่องนี้เนี่ยทำให้ผมเลือกไปเมืองไทย เพราะว่าบ่อยครั้งในประเทศไทยไม่ค่อยมีการพูดถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว แต่ในฟิลิปปินส์เหมือนกับว่าแม้แต่ในระดับคนในท้องถิ่นเอง พวกเขายังซีเรียสเรื่องของปัญหาความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในตัวเมืองเลย มันเกิดจากการที่มีประชากรอยู่เยอะอยู่แล้ว นั่นจึงทำให้ปัญหาอาชญากรรมอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่าไทย จะเห็นได้ว่าการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก ในขณะที่ไทยพื้นที่สาธารณะมันถึงขั้นที่ สามารถเรียกได้ว่าดูมีอิสระมากกว่า ไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องมีคนรักษาความปลอดภัยอยู่ในทุกซอกทุกมุมขนาดนั้น ในห้างสรรพสินค้ายิ่งน่าตกใจเลยสำหรับฟิลิปปินส์ อันนี้ก็พูดถึงนะครับว่าการรักษาความปลอดภัยของฟิลิปปินส์นี่โหดูน่าตื่นเต้นมากๆเลย อะไรจะจริงจังขนาดนั้นเนี่ยมันมีเหตุเหรอหรืออะไรยังไง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ปัญหาคือมะนิลาไม่คล้ายกรุงเทพอะสิ แค่คล้ายในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น คือใช้คำว่ารูปลักษณ์ภายนอกมาเลยนะครับ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าคือถ้าคุณดูจากรูปถ่ายเฉยๆนะไม่เห็นการเคลื่อนไหวเนี่ย คุณจะคิดว่ามะนิลาดูคล้ายๆกับกรุงเทพแต่อาจจะเป็นกรุงเทพเวอร์ชันที่เก่ากว่านิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการมีสถานีรถไฟฟ้าที่มีลักษณะการทำโครงสร้างพื้นฐานคล้ายๆกัน นั่นอาจจะเป็นส่วนที่คล้ายนะ คุณดูจากรูปถ่ายจะรู้สึกว่าคล้ายกันทั้งคู่เลยทั้งไทยและก็ฟิลิปปินส์โดยเฉพาะในส่วนของรถไฟฟ้า แต่รถไฟฟ้าในมะนิลาก็สังเกตได้ว่าจะมีความเก่ากว่าเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามก็จะดูมีความคล้ายๆกันในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างในส่วนนี้ แต่ทีนี้ถ้าคุณเห็นภาพเคลื่อนไหวหรือเห็นภาพวิดีโอ คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เมืองของฟิลิปปินส์กับเมืองของไทยไม่ได้เหมือนกันเลย แน่นอนว่าอาจจะมีหน้าตาของผู้คนที่ดูคล้ายกันบ้าง แต่พอเริ่มมีการเคลื่อนตัวคุณจะเห็นได้เลยว่า มันมีความหนาแน่นมากกว่าเห็นได้ชัด อย่างในประเทศไทยการจราจรที่หนาแน่นคุณจะเห็นได้เลยว่า สภาพแวดล้อมของรถยนต์ที่ติดกันอย่างมากมายนั้น จะเป็นรถยนต์ที่ส่วนมากจะเป็นรถยนต์ที่ใหม่หรือไม่ก็ไม่ได้เก่ามากมายนัก แต่ในฟิลิปปินส์คุณจะพบว่ารถยนต์ที่ใช้กันอยู่บนท้องถนนจะเจอกับรถยนต์ที่มีความเก่าได้มากกว่า รวมไปถึงรถโดยสารสาธารณะด้วยเช่นกัน ก็มีความเก่าด้วย แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าถ้าคุณหมายถึงรถยนต์ที่อยู่บนท้องถนนที่มีความเก่า ผมคิดว่าในกรุงเทพก็มีความเก่านะ โดยเฉพาะรถสาธารณะก็มีความเก่าไม่ได้แตกต่างจากในฟิลิปปินส์นั่นแหละ แต่ผมเห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งว่าปัญหาทางด้านความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนั้นมีความกังวลต่อฟิลิปปินส์มากกว่า แต่ในประเทศไทยนั้นเรียกว่าถึงขั้นอุ่นใจได้เลย ไม่มีความกังวลใดๆเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ในเมืองใหญ่ของประเทศไทยยังเรียกว่ามีพื้นที่สีเขียวอยู่บ้างนะ ส่วนที่แตกต่างก็คือตรงนี้นี่แหละ ถ้าคุณเห็นในพื้นที่เมืองใหญ่โซนเก่าของมะนิลา แทบจะเรียกว่ามันแทบจะไม่มีพื้นที่สีเขียวสำหรับการใช้พักผ่อนเลย คือสวนสาธารณะเห็นได้น้อยมากๆ ความหนาแน่นมันไม่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดพื้นที่ที่ใช้สำหรับการพักผ่อน หรือว่ากิจกรรมทางสุขภาพที่ดีแบบที่เกิดขึ้นในไทยที่มีสวนสาธารณะอยู่หลายแห่งใจกลางเมือง และก็ยังมีความเขียวขจีของพื้นที่สีเขียวอยู่บ้าง แต่จะเห็นได้ว่าในฟิลิปปินส์นั้น ความหนาแน่นนั้นเยอะจนเกินไปจนทำให้แทบจะไม่มีพื้นที่ดังกล่าวเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า แต่ถ้าดูจากลักษณะอาคารพื้นที่อยู่อาศัย ตึกรามบ้านช่องที่มีอยู่ในมะนิลากับกรุงเทพจะดูคล้ายๆกันอยู่นะ แต่ก็มีส่วนที่แตกต่างเล็กน้อยตรงที่มะนิลาโดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นกลุ่มตึกที่เก่า แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความสูงมากนัก แต่ดูมีความหนาแน่นไม่น้อยนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดและก็แตกต่างเล็กน้อยอีกอย่างหนึ่งคือ ในมะนิลาของฟิลิปปินส์จะมีบ้านเรือนขนาดเล็ก ต้องใช้คำว่าขนาดเล็กเลย แล้วก็กระจายอยู่โดยทั่วไปเป็นบ้านขนาดเล็กมากๆ ในขณะที่ในกรุงเทพที่ผมเจอยังถือว่ามีพื้นที่มากกว่านั้นอยู่ เรื่องนี้น่าจะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตได้ ขณะที่ความเห็นของชาวฟิลิปปินส์เองนะครับเข้ามาแสดงความเห็นด้วยเช่นกันนะ ก็บอกนะครับว่ามะนิลาโดยลำพังโดยที่ไม่ต้องมีชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องรู้นะว่านี่คือเมืองที่ประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย โดยเฉพาะถ้าไปดูในเขตมะนิลาใหญ่แน่นอนว่า มันไม่ต่างอะไรจากเป็นกรุงเทพเวอร์ชันหนาแน่น เป็นกรุงเทพเวอร์ชันที่คนแน่นเต็มไปหมด ศูนย์กลางธุรกิจของฟิลิปปินส์จะมีคนอยู่อาศัยตั้งแต่ 13-14 ล้านคน ผมไม่แน่ใจว่าเขตเมืองในกรุงเทพของไทยนั้น มีประชากรมากมายแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามความหนาแน่นผมคิดว่าน่าจะสูงกว่ากรุงเทพ เพราะเห็นว่าเรานะถูกพูดถึงว่าเป็นเมืองที่หนาแน่นมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซะขนาดนั้น แต่ถ้าพูดถึงช่วงเวลาที่บอกว่าฟิลิปปินส์กับไทยนั้นเป็นฝาแฝดกัน ผมคิดว่าอาจจะต้องย้อนกลับไปสัก 20-30 ปีที่แล้ว หรืออาจจะนานกว่านั้นในช่วงที่ฟิลิปปินส์ยังรุ่งเรืองอยู่แล้วกัน ผมคิดว่าณเวลานั้นน่ะฟิลิปปินส์น่าจะคล้ายกับไทยในช่วงเวลาที่ไทยกำลังเติบโต โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าฟิลิปปินส์กับไทยจะคล้ายกันมากที่สุดในช่วงที่ฟิลิปปินส์อยู่ในยุค 1960 หรือในยุคที่ยังมีการเจริญเติบโต และก็เมืองมีการฟื้นฟูมากมายอะไรต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดใช้งานรถไฟฟ้าก็ด้วย และจะดูคล้ายกับกรุงเทพในช่วงปี 2000 ผมเห็นด้วยในส่วนนี้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของทั้งคู่ที่กำลังเปิดใช้งานรถไฟฟ้า อาจจะเป็นเพราะความใหม่ของตัวสถานี ก็เลยทำให้รู้สึกว่าจะคล้ายกันในส่วนนี้ ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกันนะครับ ก็บอกว่าอันที่จริงถ้าพูดถึงตัวเมืองเฉยๆนะมะนิลากับกรุงเทพดูคล้ายกันเพราะสถานีรถไฟฟ้าแหละ ตัวสถานีถูกออกแบบในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นปัจจุบันกรุงเทพดูทันสมัยกว่าเยอะแล้ว โดยเฉพาะสถานีที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆ ขณะที่ความเห็นอีกคนครับบอกว่า ในความรู้สึกของผมนะที่เป็นคนฟิลิปปินส์ที่ไปเดินทางโดยรถไฟฟ้าที่ประเทศไทย ผมคงต้องบอกได้เลยว่ากรุงเทพมีมาตรฐานชีวิตที่ดีกว่ามาก รถไฟฟ้าดูสะอาดสะอ้านดูมีการดูแลรักษาอยู่สม่ำเสมอ เห็นได้ชัดเลยว่าแม้แต่ผมเองที่ใช้งานรถไฟฟ้าในมะนิลาบ่อยครั้ง และก็รู้สึกว่าของเรานะมีความหนาแน่นมากกว่าคนใช้งานเยอะกว่า และบางทีปัญหารถเสียก็มีด้วยเหมือนกันนะ แต่พอได้ขึ้นรถไฟฟ้าในกรุงเทพก็เห็นได้ว่านั่นเป็นอะไรที่ดูราบรื่นกว่าเยอะเลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ รู้สึกว่าชาวฟิลิปปินส์ก็เริ่มมาตอบกันเยอะแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าอันที่จริงข้อเสียของระบบรถไฟฟ้าในมะนิลานี่แหละที่ทำให้เราต่างจากกรุงเทพแทนที่จะเป็นฝาแฝดกันได้ สิ่งที่ผมพบเจอก็คือในกรุงเทพนั้น เส้นทางการเดินทางน่าจะเยอะกว่าแล้วหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่ารถไฟฟ้าระบบของเรานั้นมีเส้นทางที่น้อย และพื้นที่การเดินทางจำกัดมากๆ อย่างปัจจุบันมี 3 สายก็คือ LRT 1 LRT 2 และก็ MRT 3 ซึ่งผมมองว่าดูจากจำนวนประชากรที่เยอะกว่ากรุงเทพเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อผู้ใช้บริการอยู่แล้ว นั่นก็เลยทำให้การเดินทางไปยังจุดต่างๆ ในความรู้สึกของผมจากการที่ไปที่กรุงเทพมา ในกรุงเทพให้ความรู้สึกสะดวกกว่าเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้หนาแน่นด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมเจอนะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอเคกว่ามาก ขณะที่ความเห็นถัดมาของอีกคนนะครับ ก็บอกว่าคุณกำลังเอารถไฟฟ้าที่เป็นระบบเก่าแก่ที่เปิดใช้งานเป็นที่แรกในภูมิภาค ไปเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าที่สร้างขึ้นมาใหม่ในกรุงเทพหรือไม่ แน่นอนว่าสิ่งที่เราไม่ดีเท่าก็คือเรื่องของความแออัดหนาแน่นนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้นะ เพราะว่าประชากรเราเยอะมาก ประชากรในเมืองหนาแน่นมันก็เลยทำให้ชั่วโมงเร่งด่วน รถก็มีน้อยอยู่แล้ว การเดินรถนั้นบางทีความถี่ในการเดินรถก็ไม่ได้ถี่ด้วย ทีนี้กลายเป็นว่าผู้โดยสารนี่ยืนกันเบียดกันเต็มเลย มันก็เลยเกิดเป็นความไม่สะดวกในที่สุดนั่นเอง ไม่แปลกใจนะ ไปที่ประเทศไทยก็รู้สึกประทับใจมากกว่า ผมเห็นด้วยในแง่ที่ว่าประเทศไทยเหมือนเป็นฟิลิปปินส์ที่ถูกพัฒนาอัปเกรดไปอีกขั้นแล้วนะตอนนี้ อย่าเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันเลย แต่เป็นสิ่งที่พัฒนาต่อยอดได้ดีกว่าฟิลิปปินส์ต่างหาก ถ้าจะเรียกว่าฝาแฝดก็คงเป็นฝาแฝดที่ได้ดิบได้ดีนะ ผมว่าในเรื่องนี้การท่องเที่ยวเองก็ด้วยเช่นกัน คือเราคล้ายกันหลายอย่างก็จริงนะ แต่เหมือนกับว่าไทยเป็นฝาแฝดที่ดูทำอะไรต่างๆได้ดีกว่าเราไปหมดเลย ซึ่งก็มีคนมาถามกลับนะครับว่าด้วยความที่ไม่เห็นด้วยนะ ก็บอกว่ามีส่วนไหนที่คุณยกตัวอย่างได้ไหมที่บอกว่าไทยนั้นทำได้ดีกว่าในทุกๆเรื่อง ลองยกตัวอย่างมาก็ได้ โอเค เรื่องท่องเที่ยวนะผมพอเข้าใจได้ แต่ในเรื่องอื่นๆช่วยลงรายละเอียดมากกว่านี้หน่อย ให้เห็นภาพมากกว่านี้ว่าดีกว่าตรงไหน เพราะผมยังไม่เคยไปเมืองไทย ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับ ก็เข้ามาพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยในเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะที่มองว่าไทยนะครับเหมือนอัปเกรดไปจากฟิลิปปินส์อีกขั้นหนึ่ง โดยเขาก็เล่านะครับว่าในความรู้สึกของผมกรุงเทพจะมีระบบรถไฟฟ้าถ้าจำไม่ผิด BTS MRT นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกกัน และก็มีระบบขนส่งอื่นๆที่รองรับที่ครอบคลุมมากกว่ามะนิลา ทำให้การเดินทางในเขตเมืองเรียกได้ว่าสะดวกและไปได้อย่างทั่วถึงมากกว่า และผมยังสังเกตว่าสิ่งที่ไทยยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังทำต่อไปหรือไม่ นั่นก็คือระหว่างที่ผมไปไทยเมื่อหลายปีก่อน ผมก็เห็นว่าไทยยังคงปรับปรุงและขยายเส้นทางรถไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง และพวกเขากะจะให้มันครอบคลุมในหลายๆพื้นที่ที่สำคัญในตัวเมืองเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้ในฟิลิปปินส์หรือว่าในมะนิลานั้น มันยังไม่ค่อยขยับอย่างรวดเร็วมากนักในความรู้สึกของผมนะ และดูเหมือนว่าสิ่งที่ในมะนิลาหรือว่าในฟิลิปปินส์เองไปเน้นก็คือ อาจจะเป็นย่านเมืองใหม่ที่มีตึกสูงๆเกิดขึ้น แต่เรื่องของระบบขนส่งมวลชน สิ่งเหล่านี้เนี่ยฟิลิปปินส์ไม่ได้ขยับตามเท่าทันไทยเลย เห็นทีจะมีแต่เรื่องการไปทำตึกสูงหรือไม่ก็เมืองใหม่ซะมากกว่า ขณะที่ความเห็นของคนถัดมานะครับก็บอกว่า สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าฟิลิปปินส์ได้เปรียบก็มีอยู่เหมือนกันนะ คุณต้องเอาสิ่งที่ฟิลิปปินส์ทำได้ดีกว่าไทยมาพูดถึงด้วยจะดีกว่า คือถ้าพูดถึงวัตถุสิ่งของพวกรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แน่นอนว่าไทยอาจจะทำได้ดีแหละในยุคนี้ แต่สิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของฟิลิปปินส์คุณต้องพูดถึงทักษะภาษาอังกฤษที่แข็งแกร่งด้วย อย่างน้อยๆชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้นะไปทำงานประเทศไหนๆก็ได้ ค่าแรงของประเทศที่เป็นอยู่ในระดับรายได้ปานกลาง ผมเชื่อว่ามันไม่ได้โดดไปจากกันมากนักถึงแม้ว่าจะบอกว่าไทยเยอะกว่าก็ตาม แต่ทีนี้ถ้าคุณดูในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษที่แข็งแกร่งของคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ไปทำงานประเทศไหนๆก็ได้ เดินทางไปทำงานประเทศที่ค่าแรงสูงกว่า ในแบบที่คนไทยโดยทั่วไปทำไม่ได้ก็ยังได้ นี่คือสิ่งที่ฟิลิปปินส์เป็นอยู่นะตอนนี้ คนฟิลิปปินส์ไปทำงานให้กับประเทศต่างๆ ไปทำงานประเทศที่ค่าแรงสูงๆ และสามารถสนทนาภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่าคนไทยเยอะ คุณมองในมุมมองนี้ดูก็ได้ถึงแม้ว่าจะบอกว่าค่าแรงในฟิลิปปินส์นั้นต่ำกว่าไทยอยู่นะ แต่โอกาสของคนฟิลิปปินส์น่ะและในจำนวนแรงงานที่เยอะกว่าด้วย และเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษเสริมขึ้นไปอีก นั่นนะแปลว่าถ้าคนฟิลิปปินส์จะหาเงินให้ได้เยอะ ก็ทำได้มากกว่าคนไทย ซึ่งเรื่องนี้มีคนโต้แย้งนะครับเขาบอกว่าแสดงว่าคุณยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยสินะ เรื่องของภาษาอังกฤษเฉยๆนะแน่นอนว่า โดยเฉลี่ยทั่วไปคนไทยอาจจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสนทนาหรือทำงาน คุณไปดูที่แหล่งท่องเที่ยวของไทยก็ได้ หรือเมืองท่องเที่ยวหลักๆ เมืองท่องเที่ยวชื่อดังของไทย ผมบอกได้เลยว่าผู้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแทบจะพูดภาษาอังกฤษได้หมดแล้วเผลอๆพูดได้มากกว่าแค่ภาษาอังกฤษ พูดได้มากกว่าหลากหลายภาษาไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นจีน คุณต้องไปเห็นที่เมืองไทยซะก่อน คุณจะรู้ว่าที่นั่นไม่ได้พูดแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเปรียบเทียบว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษน้อยกว่า ใช่มันก็ใช่แหละ คนไทยโดยเฉลี่ยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย แต่ถ้าไปดูในแหล่งท่องเที่ยวคุณจะพบว่าในประเทศไทยยิ่งกว่าพูดภาษาอังกฤษซะอีก คือดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับผมเห็นมาหลายปีมากๆแล้วนะ เรื่องของการสนทนาภาษาอังกฤษได้เนี่ยดูเหมือนเป็นเขามองว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับ แต่พอเรามองดูก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อได้เปรียบอะไรขนาดนั้น ยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันที่มันมีเทคโนโลยีที่สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์มันก็ทำให้ภาษาอังกฤษนะครับยิ่งสำคัญน้อยลงไปมากกว่านั้น แต่พอเป็นในมุมมองของเพื่อนบ้านชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ยังมองจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยนะว่า การมีทักษะภาษาอังกฤษที่แข็งแกร่งของชาวฟิลิปปินส์ทำให้เป็นข้อได้เปรียบนะครับในการสื่อสารกับผู้คนระหว่างประเทศ แน่นอนว่านั่นยังเป็นมุมมองที่เขายังมองอยู่จนถึงตอนนี้นะ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ความเห็นถัดมาเขามองว่าเป็นข้อได้เปรียบของฟิลิปปินส์ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นข้อได้เปรียบนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในไทยด้วยเช่นกัน เขาบอกว่าในฟิลิปปินส์น่ะมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานกับอิทธิพลจากสเปน จากอเมริกาเน้นๆเลยเขาบอกว่าเน้นๆเลยก็คือจากสเปนจากอเมริกา ก็เลยสร้างให้ฟิลิปปินส์มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และโดยเฉพาะในสายตาของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีศิลปะ หรือตัวอาหารเองสถาปัตยกรรมเอง ผมคิดว่าค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าไทยอยู่นะ โอ้โห ก็บอกนะครับว่าพูดง่ายอิทธิพลจากสเปนและก็อเมริกานะครับสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับฟิลิปปินส์แต่เรื่องนี้ยังไม่มีคนไปตอบกลับนะครับ แต่ถ้าเขารู้นะครับเกี่ยวกับเมืองไทยจะพบว่าเมืองไทยมีทั้งอิทธิพลในความเป็นจีน อิทธิพลในแบบตะวันตก อิทธิพลในแบบญี่ปุ่นก็มี หรือไหนจะอิทธิพลจากอินเดียก็มีด้วยนะครับ ประเทศไทยเยอะกว่านั้นอีกนะ ถ้าเขารู้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้มีคนเข้าไปตอบกลับเพิ่มเติม แต่สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ